Solar D คอร์ปอเรชั่นผู้นำด้านพลังงานแสงอาทิตย์นวัตกรรมระบบจัดเก็บและจัดการพลังงานไฟฟ้าสุดล้ำหนึ่งเดียวในไทย ได้จัดงาน Pet Saver ไฟไม่ดับสัตว์เลี้ยงปลอดภัย การเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองปัญหาการเลี้ยงสัตว์เมื่อเกิดเหตุไฟดับของเจ้าของสัตว์เลี้ยง โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายสำริดสิทธิวรานุวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Solar D คอร์ปอเรชั่นจำกัด พร้อมด้วยคุณแป้นณภักดิ์ภักดี อิสรา คุณแม่โกลเด้นลูกสามเจไดใจดี และจุ้มเหม่งผู้อยู่เบื้องหลังคลิปน่ารักน่ารักสุดฮิวใจเจ้าของช่อง Japan and Friend และคุณหมูสาวิตรีคุณแม่ของคุณนินิวพิมนารา เจ้าของแฟนเพจ คุณมณีนินิว และเจ้าของสัตว์เลี้ยงอย่างคุณมณีน้องเหมียวพันธุ์ขาวมณีผสมเปอร์เซียขาว และคุณพลอยแมวสายพันธุ์สกอตติชสีเทาขวัญใจทาสที่มาให้รายละเอียด และร่วมพูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจอาทิความสำคัญของการไฟฟ้ากับการเลี้ยงน้องๆ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่สำคัญกับน้องๆ เคยประสบปัญหาไฟดับหรือไม่ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้ามีอุปกรณ์ที่ช่วยสำรองไฟและดูแลสัตว์เลี้ยงในช่วงที่เจ้าของไม่อยู่บ้าน คิดว่าจะเป็นอย่างไร รวมถึงมีรายละเอียดโปรโมชั่นพิเศษจาก Solar D พร้อมกับพาทุกท่านร่วมทดสอบ Seamless ของระบบ Tesla Powerwall ภายใน Solar D Gallery ชั้น 4 Central Embassy ด้วย
วัตถุประสงค์การจัดงาน Pet Saver ในวันนี้นะครับ คือเนื่องมาจากว่ายุคสมัยนี้เนี่ย หลายบ้านนะครับเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วสัตว์เลี้ยงทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่นั่นคือลูกๆ คือเสมือนหนึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ทุกคนก็รักรักรักมากๆเหมือนลูกคนหนึ่งนะฮะแล้วด้วยการที่ผมได้สัมผัสนะครับทุกคนได้สัมผัสกันว่า เรามีความกังวลนะครับเวลาเกิดเหตุอะไรในบ้านก็ตาม เราอาจจะอยู่ด้วยหรือไม่อยู่นะครับแล้วมีอะไรกับสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเราก็จะเครียดกับกังวลนะครับดังนั้นแล้วเรามั่นใจว่า Tesla Powerwall ของเรานะครับที่เรา นำเสนอที่สามารถมาดูได้ที่นี่นะครับจะสามารถแก้ปัญหาตอบโจทย์นะครับทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับลดความกังวลครับก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า Tesla Powerwall นะครับเป็นอุปกรณ์กักเก็บแล้วก็จัดการพลังงานภายในบ้านนะครับ ฟังก์ชันหลักๆของมันเนี่ยนะครับคือการที่เอาไว้เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เราผลิตได้มากๆในเวลากลางวัน แต่คนอาจจะอยู่บ้านน้อยหน่อยนะครับแล้วเราก็เอาพลังงานส่วนเกินนั้นไปใช้กลางคืน ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือไปชาร์จรถยนต์ก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยการติดตั้ง โซล่าบวกด้วย Tesla Powerwall เนี่ยจึงเป็นระบบที่สามารถจะเป็นการลงทุนที่ดีให้กับบ้านต่างๆได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับฟังก์ชันพิเศษของ Tesla Powerwall มันยังคงสามารถทำให้บ้านเนี่ยสั้นๆ คือไฟไม่ดับนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเมื่อเกิดไฟดับนะครับเกิดอีเวนต์ไฟดับเกิดขึ้น Tesla Powerwall จะสามารถจ่ายไฟออกมาได้เพียงแค่เสี้ยววินาที หรือ 0.02 วินาทีนะครับนั่นแปลว่ามันสั้นมาก สั้นมากพอที่คนในบ้านจะไม่รู้สึกนะครับทำให้สัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งสมาชิกต่างๆในครอบครัวเนี่ยสามารถยังคงใช้ชีวิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยกับการมี Tesla Powerwall อยู่ที่บ้านครับ
ของแป้นจะเป็น ไฟดับปุ๊บแป้นก็จะขึ้นรถเลย เอาสตาร์ทรถเอาหมาขึ้นรถเลยเพราะว่าหมาแป้นเป็นหมาที่ขี้ร้อนมาก คือเขาไม่สามารถ ยิ่งหน้าร้อนเนี่ยคือ ห้องแอร์นี่ต้องอยู่ตลอด แล้วมันอันตรายมากถ้าเกิดไปอยู่ข้างนอกมันสามารถถึงกับชีวิตได้เลย เพราะว่าเขาสามารถเป็น heat stroke แล้วมันก็ คือมันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ทีนี้ เวลามันไฟดับปุ๊บก็จะออกจากบ้านเลยค่ะ ไปหาโรงแรมไม่ก็จะอยู่ในรถจนกว่าไฟจะมา
อันนี้การแก้ปัญหาของคุณยายเนี่ย ก็คือจะแช่น้ำด้วยน้ำดื่มที่เราถือดื่มเนี่ยนะคะใส่น้ำให้เต็มขวดแล้วก็แช่ช่องฟรีซตายตัวไว้เลยพอเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาออกมาแล้วห่อผ้าให้เขาก่อนแต่ละมุมแต่ละตัว คราวนี้ ถ้าถามจริงๆว่ามันควรจะเกิดไหมไฟดับเนี่ยมันไม่ควรเพราะฉะนั้นการที่มีอุปกรณ์เหล่านี้ คุณยายดีใจนะคะ ที่จะได้ช่วย15 ตัว ที่บ้านคุณยายได้ โดยที่คุณยายจะไม่กังวลอีกแล้ว
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เพิ่มเติมว่า Tesla Powerwall ทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็จะช่วยให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยปลอดภัยได้อย่างไรนะครับก็เรียนเชิญที่หลักๆเนี่ยอยากให้มาสัมผัสประสบการณ์ได้ที่ Solar D Gallery ที่ Central Embassy ชั้น 4 นะครับซึ่งถ้ากลับไปที่ Tesla Powerwall เนี่ยนะครับนอกจากจะจ่ายไฟได้เพียงเสี้ยววินาทีแล้วนะครับมันยังจ่ายไฟได้กำลังที่สูงมากนะครับด้วยเทคโนโลยีของ Tesla เนี่ยนะครับทำให้1 unit ยังสามารถจ่ายไฟได้ถึงหลายหมื่น BTU นะครับดังนั้นสำหรับบ้านที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่กี่ตัวเนี่ยนะครับไม่กี่ไม่ไม่ไม่ นะครับไม่กี่ตัวเนี่ยสามารถที่จะใช้1 unit แล้วก็เพียงพอสำหรับจ่ายแอร์นะครับไฟฟ้าทั้งบ้านได้นะครับหรือบ้านที่มีลูกๆเยอะกว่านั้นนะครับยังสามารถเพิ่ม unit Powerwall ได้ตั้งแต่1ถึง10 ตัวนะครับ10 unit ซึ่ง ถ้าท่านมาที่ Central Embassy ที่ Gallery ของเราจะสามารถมาสัมผัสประสบการณ์ของการไฟดับแบบ seamless ได้นะครับมาทดสอบดูได้ว่าตอนเกิดเหตุการณ์ขึ้นเป็นยังไง เพราะที่ Embassy เรามีการใช้ไฟที่เยอะมากๆ แล้ว Powerwall 1 unit สามารถจ่ายไฟได้ทั้ง Gallery ของเรานะครับนอกจากนั้นถ้าใครยังไม่สามารถที่จะมาที่ Gallery ได้นะครับก็ยังสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ที่ solard.co.th นะครับหรือเข้ามาแวะเยี่ยมชมมาทักทายกันใน Facebook นะครับหรือว่า add Line แอดมาคุยกับพวกทีมของพวกเรากันครับ